วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ ฮู้กระถาง ปัดเป่าเคราะห์ กันชงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นฮู้ที่เชื่อมคำขอพรให้ถึงสวรรค์
อ่ะนี่ อันนี้เขาเรียกฮู้กระถางของเหมาซาน
ฮูกระถาง
ใช่ มันจะเหมือนกระถางเห็นไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงกลางที่ขึ้นมานี่จะเหมือนดินเห็นไหมก็คือดินที่อยู่ในกระถาง
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมฟ้าถึงดิน เราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยจะคล้ายๆของญี่ปุ่น
อืม
เห็นไหมที่ตามศาลเจ้าที่มีเสาแล้วมีสายลงมา
อ่าอ่า ค่ะ
จะคล้ายๆของญี่ปุ่นก็คือทางนิกายเซนเนี่ย ได้ซึมซับศาสตร์ของการใช้ฮูไหว้เจ้าตัวนี้ไป อ่าแต่ของเขาเนี่ยจะไม่มีรหัสฟ้า และที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือนี่ให้ดูที่ด้วยนะ เห็นยัง
ค่ะ
อ่าแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ตาประทับที่เราพูดเสมอว่าฮูจะสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ยจะได้ผลหรือไม่ได้ผลสุดท้ายวัดที่ตาประทับอย่างเดียว ก็คือตาประทับที่ลงไปเป็นของใครและทำถูกต้องหรือเปล่า
อืม มีสมาชิกเขาถามด้วยค่ะอาจารย์ว่าตาประทับของอาจารย์เนี่ย มีแบบเดียวเลยไหมหรือว่ามีหลายแบบ
มีแบบเดียว
อืม
เพราะว่าในนั้นมันจะเขียนถึงชื่อเขียนชื่อ
ค่ะ
รุ่น แล้วก็เทพอ่ามันจะมีอยู่ในนั้นเรียบร้อยเลยว่าเป็นใครชื่ออะไร รุ่นที่เท่าไหร่ เทพองค์ไหนถือยาสิทธิเทพองค์ไหนเขาจะมีอยู่ในนั้นเลย
ก็คือตาประทับอันนี้แม้จะเป็นฮูอะไรก็ตามก็คือใช้อันเดียวอืม
ก็อันนี้อันเดียวอันนี้อันเดียวเลยที่ประทับลงไป
ค่ะ
เพราะทุกที่ทั่วโลกจะรู้ว่านี่เป็นของใครประทับลงไป
อืม
เพราะชื่อมันฟ้องอยู่
ได้
เพราะว่าตาประทับเนี่ยมันต้องมีการทำสัญญากับสามภพไม่ใช่ว่าซีซัวทำขึ้นมาใช่ไหม ฮูเนี่ย ใน ศาสตร์ของเหมาซานเรียกว่า ฮูปัดเป่า
ฮูปัดเป่า
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์ภัยพิบัติ เรื่องร้าย เกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาอุปสรรค ถามว่าเอ๊ะแล้วฮูอื่นที่ออกมามันก็เหมือนกันจริงๆไม่ใช่
อ่า
ฮูนี่มันพิเศษตรงที่นอกจากมันปัดเป่าแล้วเนี่ยมันยังทำเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยให้กลับไปสู่สามภพ สมมติถ้าว่าเรื่องนี้เป็นเซียนกลั่นแกล้ง
หึ
เรื่องเรื่องที่เซียนกลั่นแกล้งก็จะกลับไปหาเซียน
ค่ะ
อ่าถ้าเรื่องนี้เป็นผีกลั่นแกล้ง มันก็จะกลับไปหาผี
อืม
ถ้าเรื่องนี้คนกลั่นแกล้ง
มันก็จะกลับไปหาคนนั้น
มันก็จะกลับไปหาคน อ่าเพราะฉะนั้นนี่มันก็เปรียบเสมือนคล้ายๆหูกระท้อนสะท้อนระดับหนึ่ง
อืม
อ่าและหนำซ้ำเนี่ยหูเนี่ยถ้าเราพกติดตัวไว้ เวลาเราไปไหว้เจ้าทุกที่
ค่ะ
ถ้าเราไปไหว้เจ้าทุกที่เนี่ย มันจะเปรียบเสมือนกับเรามีกระถางสวรรค์
อืม
ที่ที่ตัวเราเนี่ยเป็นตัวเชื่อม เชื่อมเชื่อมคำขอนั้นขึ้นสวรรค์ อ่าปกติการที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยคือกระถางธูปตามศาลเจ้าที่จะทำแบบนี้ได้ มันจะต้องมีนักพจน์หรือสินแสหรือเหล่าซือที่ชำนาญหรือซือหูอะไรพวกเนี้ยที่ชำนาญการในการดูเจ็ดด่าน ของเหมาซาน พร้อมกับเชิญเจ็ดดาว แล้วก็วางตำแหน่งกระถางแต่เวลาเขาวางเนี่ยเขาจะตั้งเผาฮูนี่เลย เขาจะตั้งเขียนฮูนี่มาเลยนะ อ่าตั้งเขียนฮูนี้ขึ้นมาหนึ่งแผ่น
ค่ะ
พอเขียนเสร็จปุ๊บเขาจะเขาจะบูชาฮูตามฤกษ์แล้วก็จะเผาฮูแผ่นแรกเนี่ยใส่ลงไปในกระถาง แล้วถึงค่อยใส่ผงกระถางธูปลงไปนะ ก็เปรียบเสมือนว่าให้กระถางลูกนั้นน่ะ ส่งคำขอเชื่อมดินถึงฟ้า
อืม
นี่คือคำนี่คือเหมาซาน
เหมือนมีฮูเป็นมวลสารหลักแล้ว
ฮูนั่นเป็นตัวเชื่อมคำขอจากดินถึงฟ้าเลย
ขอ ค่ะ
อ่าก็คือฮูตัวเนี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพกฮูตัวนี้ติดตัวเวลาเราไปหาใคร เวลาเรานึกไปให้นึกเอาว่าเออเราอยากจะไปของานขอการเราอยากจะไปขอความเมตตาเราอยากจะไปขอให้คนนี้เมตตาคนคนนี้เห็นเห็นเราแล้วรักชอบอะไรเงี้ย มันจะเป็นไปตามนั้นเพราะมันจะทำให้คำขอเราถึงฟ้า
ฮูนี้ตอนแรกที่อาจารย์บอกไปเกี่ยวกับเรื่องปัดเคราะห์ปัดสิ่งที่ไม่ดีเหมือน ฮูเหมือนไม่ใช่ฮูสิเหมือนที่เราไปศาลเจ้าตอน ปีใหม่ที่ต้องมีการปัดเคราะห์
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นเป็นกระดาษปัดเคราะห์ประมาณนั้น
เป็นกระดาษปัดเคราะห์อะไรทั้งหลาย
แล้วก็วันหน้าเราจะมีชุดปัดเคราะห์ให้ดูที่ถูกต้องของเหมาซาน
อื
อ่าใกล้ๆแล้วใกล้แล้วเดี๋ยววันที่เราพาทัวร์เจ็ดด่านเนี่ยเราอาจจะ
ม
ทำหูหูปัดเคราะห์ขึ้นมาให้ทุกคนได้เอามาใช้จริงที่มันถูกต้องจริงๆ
อัน อันนี้ถ้าสมมุติเป็นคนเกิดเรื่องกันชงหรือว่าโดนชงโดนอะไร
อันนี้กันชงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันชงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าอันนี้กันชงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นทั้งกันชงเป็นทั้งเสริมดวง เป็นทั้งเรียกทรัพย์เป็นทั้งทำให้คำขอเชื่อมจากตัวเราถึงสวรรค์ อ่าทำเป็นตัวที่เบิกเบิกทางให้คำขอสำเร็จ
ใช้ได้ถึงกี่ปีคะอาจารย์
ตลอดชีพ
ตลอดชีพเลย
อ่าตลอดชีพใช้ได้ตลอดเวลาแค่พกอย่างเดียว
อ๋อไม่ระบุเลยใช่ไหม เพราะว่าอย่างหกสิบกาจื้อเราใช้ได้แค่หกสิบปีแต่อันนี้สามารถใช้ได้ตลอด
ใช่ พกได้ตลอดชีพแล้วก็บ้านหลังไหนที่ เป็นบ้านที่หันหน้าทิศใต้
อ่าธาตุไฟ
หันหน้านะหันหน้าไม่นับหลังนะหันหน้าทิศใต้เนี่ยติดหน้าบ้านได้ อ่าเวลาเวลาใครจะเอาเรื่องร้ายเข้าบ้านเราเนี่ย มันมันจะถูกกลับเข้าไปหาคนมาเอง
อืมอย่างนี้ถ้าสมมติคนที่จะทำของใส่ก็ทำไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้แค่พกฮูก็ทำไม่ได้ละ อืมแค่พกฮูก็ทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นฮูนี่สูงมากแล้วก็เป็นฮูที่ ไม่สามารถทำได้บ่อยๆด้วย เป็นฮูที่ไม่สามารถทำได้บ่อยๆ ใครที่ต้องการพลังงานธาตุไฟทั้งหมดถ้าดูปัวหยีไปนะ คนที่ต้องการพลังงานธาตุไฟพกไว้ คนที่ไม่ชอบธาตุไฟก็พกได้ คนที่ธาตุไฟให้โทษควรยิ่งพกเลย
อืม
อ่ามันก็จะกันกันพลังงานร้ายโดยเฉพาะธาตุไฟเนี่ย
ค่ะ
เข้าหาเราได้
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติบ้าน ที่ตรงไหนก็ตามที่เป็นทางทิศใต้ก็แปะทางทิศใต้ของบ้านนั้นได้
ได้ก็คือ ไม่จำเป็นที่หันหน้าไปทางทิศใต้
อืม
แต่ถ้าจะแปะต้องแปะภายในนะ
ภายในแต่ทิศใต้
อ่าต้องแปะภายในในบ้านในทิศใต้
แต่ถ้าบ้านที่หันหน้าทางทิศใต้ให้แปะหน้าบ้าน
ใช่คนที่มีปัญหาเรื่องสายตา สายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียง
ปวดตา
สายตาปวดตาบ่อยเจ็บตาเนี่ยให้เอาฮูเนี่ยไว้ที่หัวนอน
อืม
ก็จะช่วยได้
ก็ช่วยได้เหมือนกัน
อ่าจะช่วยได้เพราะว่ามันจะกันพลังงานธาตุไฟ ที่พุ่งเข้าหาตัวคนได้ คนที่เจ็บตาสังเกตดูกินของที่ ร้อนในก็จะเจ็บตาง่าย
อืม ลำไย
อ่าเห็นไหมมันจะเจ็บตาง่ายเพราะพวกนี้มีพลังงานหยางในตัวสูง
อ่าค่ะ
ผลไม้ที่มีพลังงานหยางในตัวสูงก็คือเม็ดจะแข็งแข็ง
อืม
ดูง่ายๆเลยเม็ดภายในจะแข็งแข็ง ลำไยเนี่ยเม็ดข้างในแข็งเห็นไหม ทุเรียนเม็ดข้างในแข็ง
อืม
พวกนี้กินแล้วร้อนในหมดอะ
อืม
ของที่ภายในแข็งเนี่ยเม็ดในสุดแข็งเนี่ยกินแล้วร้อนในหมด
แล้วจริงไหมที่บอกกินทุเรียนแล้วเอาละละมุดมังคุดมาแก้
มันก็ไม่จริงทั้งหมดมันก็ไม่จริงทั้งหมดนะเพราะว่ามังคุดมันเป็นยาเย็นก็จริง แต่ด้วยปริมาณมังคุดมันเท่านี้
ใช่
แต่ทุเรียนมันเท่านี้ มันกินเข้าไปยังไงก็ไม่
อืม
balance กันอ่ะ
ก็ต้องกิน
อ่า
เท่ากับทุเรียนถึงจะ balance กัน
มึงจะกินได้เหรอ
<laughs>
มีเคล็ดของจีนอีกข้อหนึ่งคือเราสังเกตดูว่า เวลาเรากินทุเรียนเข้าไปเนี่ยเราเลอออกมาจะเป็นกลิ่นทุเรียน
ค่ะ ใช่
ใครที่กินทุเรียนทั้งลูกที่ไม่ได้ซื้อมาเป็นแพ็คนะ แล้วเวลาเรากินทุเรียนไปเราไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าเรากินทุเรียน มีวิธีง่ายๆ เอาน้ำเนี่ยใส่ลงไปในเปลือกทุเรียน
เปลือกข้างในที่เป็นขาวๆใช่ไหม
อ่าเปลือกขาวๆเอาน้ำเนี่ยใส่ไปในเปลือกทุเรียนแล้วกินน้ำในเปลือกทุเรียนที่เราเทเข้าไปน่ะ
อืม
อ่าเวลาเราเลออะไรออกมามันจะไม่มีกลิ่นทุเรียนไปเราเลย
ไม่ต้องทิ้งไว้ด้วยแค่เทไปแล้วก็สามารถกินได้เลย
ใช่เทเทไว้ได้ถึงสิบอ่ะอ่าแล้วก็มากินมันก็จะทำให้ไม่ร้อนในด้วยนะ
อืม
ไม่ร้อนในด้วยร้อนถ้ากินเยอะๆก็อาจจะร้อนในแต่ถ้ากินปกติแบบไม่เวอร์เกินไปอ่ะ
อ่า
ภูสองภูครึ่งลูกเนี่ยก็ไม่ร้อนใน
อืม
แล้วก็เลยออกมาก็จะไม่มีกลิ่นทุเรียนด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเอาให้ชัวร์กันนั้นก็ไปกินหลงลับแลใช่ไหมขึ้นเข้าเข้าแอร์ก็ยังไม่เป็นไร
อ่าใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้เขามีพันธุ์ใหม่อะไรออกมาด้วยเห็นโซเชียลลงอีกแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมตอนนี้ทุเรียนตอนนี้ทุเรียน fever ใครๆก็ชอบทุเรียนหน้ากากทุเรียนก็ fever ใช่ป่ะทุเรียน fever หมดอ่ะ
เปลี่ยนแล้วอาจารย์หน้ากากทุเรียนจบแล้ว
อ่าจบไปแล้วใช่ไหม
จบแล้วนี่มีซีซั่นสองมาแล้ว
ไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ อ่าไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์อันนี้ก็ ฮู้กระถาง นะก็มีเหมือนเดิมสามร้อยผืน
ค่ะ
ผืนละพันแล้วก็เช่าได้เลย
ผืนละพัน
อ่า
ถ้าเลี่ยมหนึ่งพันสองร้อยบาท
ถ้าเรียก หนึ่งพันสองร้อย บาท คนที่ต้องการพลังงานธาตุไฟ ควรจะต้องพกติดตัวไว้อ่า นั่นแหละ
ค่ะ
นั่งท่องธาตุ
ใช่
อ่าไฟดินทองน้ำไม้
จะได้ จะได้บอกสมาชิกถูก
อ่าคนพลังงานธาตุไฟอ่ะใครที่ต้องการพลังงานธาตุไฟ ไฟอ่อนอ่า
อืม
ทองเยอะอะไรเงี้ยก็คือตอนที่ธาตุธาตุไฟส่งผลหรือถนนชีวิตเดินไฟ
ไฟติดลบ
แต่ปีเนี้ยใครที่ไม่ชอบไฟเนี่ยเห็นชัดเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาพลังเป็นไฟเต็งอิ่วใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เป็นไฟเพราะฉะนั้นใครที่ ดูโป้ยหยี่คือดวงจีนเป็นก็จะได้เปรียบ
ก็กลุ่มที่ดินอ่อน ธาตุไฟหรือธาตุทองแข็ง
อ่านั่นแหละได้หมด อ่าน้ำน้ำเยอะๆก็ได้นะ
อ่าน้ำเยอะๆไฟคาดได้
อ่า เพราะว่าเราต้องไปพิฆาตไฟกันมันก็จะทำให้ตัวเรา
ใช่ค่ะ
balance ได้เหมือนกัน
ได้
อ่าไม้เยอะๆก็ได้ อ่านั่นแหละมันก็ใช้ได้มันใช้ได้ทุกคนอ่ะ
ใช้ได้ทุกคน
อ่ามันใช้ได้ทุกคนใช่
ใช้ได้ทุกดิถี
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ